อ้าวสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ นี่พาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับ DC 70G นะครับ G พัดนะครับ เขาดอนะครับเกี่ยวเขาดอ เจ้าเกือบท้ายๆแล้วครับเหลืออีก 2-3 เจ้าก็จบฤดูกาลเขาดอนะครับ ก่อนสิไปเดินสายเขา15นะครับเขามะลินะครับที่นี่ มื้อนี้ก็ จันแมบเพชรเวียกแล้วนะครับล่องมวยล่องวิชาเลยมื้อนี้ เจอ <laughs> เขามุมนะครับเสียบนะครับหัวเสียบเข้าไปใน คันแท้ถอยออกบ่ได้ กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะครับโอ้ย ข้างหลังก็เป็นห้องนะครับ
เมียงเนาะแม่เนาะ
โอ้ยจังเป็นจังครับงานนี้
เสียถือเสียเสียงบัด
<laughs> โอ้ยจันแมบก็งงเลยค่าต่อจันแมบว่านั่นควันซุบอยู่ในตัวว่างั้น
ขอขวดน้ำ
เอโซกำลังมากู้นะครับ รถสล้อเตรียมนะครับ สแตนบายนะครับ
ลมยังไหลสดเลย
นี่เจะคล้าของหน้าครับเยี่ยมเยี่ยมครับมื้อนี้
แม่มาเน็บหู
โอ้ยโซ่ถึงบ่เนาะนี่เอา
สี 10 เมตร
เดี๋ยวคือสิบ่ได้เบิ่งตอนดึงดอกเดี๋ยวให้เบิ่งแต่ตอนเกี่ยวนะครับ เอาครับดึงหนาเบียงออกมาเลยนะครับดึงหูหนาใส่ ถังไฮโดรลิกนะครับถังน้ำมันไฮโดรลิก ดึงบิดออกมาเลย นี่ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ ต้องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ว่าเบิ่งรถเกี่ยวรถไถนะครับรถแมคโครนะครับ เหลืออีกอยู่3เจ้านะครับ3-4เจ้านี่ก็เบิดแล้วครับในหมู่บ้านนะครับในสายงานของผมนะครับ เบิดเขาเกี่ยวแล้วนะครับเขาดอนะครับ เตรียมตัวล้างรถนะครับซ่อม บำรุงเตรียมจะลงใน เขามะลิ15นะครับ ผ้าจันแมบเรือทำงานนะครับขั้วละบัน อาจจะเปลี่ยนจุดหัวจรวดนะครับหัวจรวด เล่าไปเมียดนะครับจุดไปเมียดนะครับจุดหนานะครับจุดหัวเกี่ยวนะครับ ช่วงล่างลูกปืนล้อรุ่นเลยนะครับ จัดจ้านนะครับ เอาแจก่อนนะครับ ลมเป็นลมนะครับท่าน เดี๋ยวจังอันนี้นะครับ เบื้องต่อนะครับ มีคนบอกมานะครับเรียนรถเกี่ยวเรียนรถไถเรียนรถอันนี้ เรียนรถนี่แม่นจนก็จนบ่โดนนะครับแม่นรวยก็รวยบ่โดนนะครับ มีเงินก็มีข้าวเดียวเพิ่นว่า เป็นทุกข์ก็ทุกข์บ่โดนนะครับ เพราะว่ามีก็ได้ซ่อมรถนะครับ มีเงินมากก็ได้ค่างวดนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มันถามว่าบ่อยากเรียนรถแมคโครอีกบ่ว่าซั่น มีรถเกี่ยวรถหกล้อรถไถนะครับ ส่งงวดรถแมคโครคันเดียวไหวบ่นะครับมันถามมานะครับ อันนี้ก็ยังสรุปบ่ได้นะครับนี่ รถเกี่ยวก็ได้เงินตามฤดูนะครับ รถไถก็ได้เงินตามฤดูนะครับรถ หกล้อนี่ก็พอได้ซื้ออยากซื้อกินนะครับบ่แม่นแนวว่าสิมา ร่ำรวยบ่มีได้ว่าสิมีหยังปานใดนะครับ บ่ได้ดูแลซื้ออยากซื้อกินไปแต่ละมื้อนะครับหาเช้ากินค่ำครับรถหกล้อนะครับ บางงานก็ได้กำไรนะครับบางงานก็แทบที่ เป็นงานรายวันนะครับมื้อละ300นะครับ รถหกล้อนะครับ รถเกี่ยวนี่ก็มีนาเดียวนะครับ ยามสิเกี่ยวแต่ละเทื่อก็ต้องเอามาเก็บเงินมาซ่อมบำรุงนะครับ เปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับว่าซั่นก็เฮ็ดงานบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับรถเกี่ยว ก็เลยตอบเพิ่นไปว่าคือสิบ่ได้ดอกครับเพราะว่ารถแมคโครนี่เป็นซื้อมาก็เป็นหนี้นะครับทุกเดือนนะครับ ได้แต่ว่าต้องงานหลายนะครับเพราะว่ารถหกล้อนี่ต้องงานโอ้ยรถแมคโครต้องงานหลายนะครับรถแมคโครนี่ก็เลี้ยงตัวมันได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้างานบ่หลายก็จักสิว่าจังไดนำนะครับ พวกอันนี้เป็นจังไดพวกแถวๆนั้น เพิ่นงานหลายเพิ่นก็พอซื้ออยู่นะครับรถแมคโคร มีคนเฮ็ดงานซอยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้นะครับ แต่อันนี้เว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นถามมาว่าไอ้ มีรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อนี่คนแมคโครคันเดียวได้บ่นะครับไหวบ่นะครับ แมคโครนี่รายเดือนนะครับ เดือนละ 2-3 หมื่น ถ้าจอดไว้เลยเนี่ยบ่ มีงานเดือนละเทื่อสองเทื่อนี่ก็ ลำบากอยู่นะครับ ลำบากกับการที่ไปจ่ายหาเงินเดือนละหมื่นสองหมื่นสองสามหมื่นนะครับ นอกจากว่าสิได้ออกงานจักอาทิตย์ เดือนหนึ่งนี่ประมาณจัก10 มื้อนี่ครับพอได้นะครับผ่านนะครับ เซากับมือละ4,000 5,000นะครับรถแมคโคร ก็ผมนี่ยอมนั่นแหละครับแมคโครบ่ไหว แห้งบ่มีนะครับ เอาซ้ำนี่นะครับตามมีตามเกิด เอาครับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ครับสวัสดีครับ